ก่อนและหลังออกกำลังกายสำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กินสารอาหารที่มีประโยชน์นะ เวลาเราหลังออกกำลังกายเนี่ยเราจะโหย พอเราโหยเราจะซัดโฮกแล้วเราก็จะอ้วนนะคะ
อืม
หรือว่าหลังออกกำลังกายแล้วเนี่ยร่างกายมันเขาเรียกว่าอะไร มันโอ้โหมันออก energy ไปเต็มที่แล้วถ้าเรากินของไม่ดีเราเผลอไปซัดโฮกนะคะ หลังเขาเรียกว่าหลังออกกำลังกายโดยที่ไม่ใช่สารอาหารดีๆเนี่ยก็ทำให้อืดได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยก่อนและหลังออกกำลังกายนะคะ ถ้านึกอะไรไม่ออกกิน TSW โปรตีน5หมู่ค่ะ วันนี้ของพี่เพร์ลจะผสมน้ำนะคะ
ชานม
น้ำ
น้ำชานม
น้ำนะคะของคุณสิตานะคะ เป็นโกโก้นะคะกับนมนะคะ กินตอนนี้นะคะ ก่อนและหลังได้นะคะ หรือว่าตอนเขาเรียกว่าอะไร เราจะกินอาหารก็ได้นะคะ ก่อนออกกำลังกาย แล้วก็ตอนมื้อหลังเนี่ยให้เป็นโปรตีน5หมู่เราจะเลือกมื้อใดมื้อหนึ่งก็ได้ ขอให้เป็นก่อนและหลังออกกำลังกายนะคะ จะทำให้เราหุ่นไม่เละนะคะ แล้วก็หุ่นเป๊ะง่าย
ใช่ควรกินเพราะว่าหลังจากที่เราออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีกล้ามเนื้อส่วนที่เหมือนกับฉีกขาดหรือว่ากล้ามเนื้อส่วนที่มันเขาเรียกว่าเหมือนกับมีต้องการการซ่อมแซมเนาะเวลาที่เรากินโปรตีนเข้าไปเนี่ยเขาก็จะช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเรานะจ๊ะเวลาที่เรา เหมือนกับจะบาดเจ็บอะไรเงี้ยมันก็จะช่วย
ป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้ออย่างครูก็จะเล่นพวกฮิตอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าตอนนี้โอ้โหเวลาต้องบอกว่าจำกัดมากนะคะเนี่ยได้ออกนี่20 นาทีเราก็เหยียดยืดกล้ามเนื้ออีก30 นาทีนี่คือสุดแล้วนะ แต่ว่าเราออกกันแบบหนักนะคะ
อืม
เราออกแบบหนักเลยนะคะ แต่ว่า
ใช่
เอาให้เหงื่อท่วมเลยนะคะ
อืม จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นเล่นเหมือนกับถ้าเกิดใครที่เหมือนกับเล่นเพื่อให้เหมือนกับกล้ามเนื้อกระชับอะไรเงี้ยคือไม่ใช่กล้ามเนื้อเล่นเพื่อกล้ามอย่างเดียวนะแต่บางทีเหมือนกับกล้ามเนื้อมัดเล็กอะไรพวกนี้มันก็มีนึกออกปะซึ่งมันก็จะทำให้เหมือนกับแขนต่างๆของเราอะไรพวกนี้กระชับขึ้นเนาะซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราโปรตีนไม่พอเนี่ยการออกกำลังกายมันแทบเรียกว่าเหมือนกับเราเหนื่อยเหนื่อยฟรีอ่ะ
ใช่
อืม
บางคนเนี่ยเรียกว่าออกกำลังกายแล้ว แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร เราไม่ได้รู้ว่าเราต้องกินก่อนหรือหลังออกกำลังกายเนี่ยนะคะ แล้วเราไปซัดโฮกหนักๆอ่ะ อย่างมากคุณก็กลายเป็นหมูที่แข็งแรง หมูที่แข็งแรงขึ้นแต่น้ำหนักไม่ลงนะคะ ดังนั้นการที่เราจะต้อง ควบคุมอาหารด้วยคุมแป้งด้วยก็จะดีมากนะคะ แป้งเนี่ยเป็นตัวสำคัญเลย แป้งน้ำตาลอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าจะกินหนักๆก็แนะนำให้เป็นมื้อเช้าที่สุดเลย คนไทยทำไมถึงอ้วนง่าย มื้อเย็นกินกันโอ้โหแป้งไขมันเต็มๆนะคะ
อืม ใช่
ดูแลตัวเองนิดนึง
หอมมากทุกคน
ใช่มันก็
รสชานมหอมมากจริงๆใครที่ชอบกินชานมไข่มุกเนาะแนะนำหอมมากจริงๆแล้วก็อร่อยรสชาติจะกลมกล่อมไม่หวานเกินไป แล้วก็ไม่จืดเกินไป
ถ้าเราไม่มีแก้วเชคนะคะ เราใช้ชงเนี่ย ลักษณะเขาจะเหมือนข้าวโอ๊ตเขาจะลอยขึ้นมาข้างบนจริงๆแล้วละลายแล้วนะคะโปรตีนแต่ข้างบนที่เป็นกรุบๆเนี่ยคือข้าวโอ๊ตนะคะลอยขึ้นมา
อืม
ถ้าเราคนก็จะอีกอารมณ์หนึ่งแต่ถ้าเราต้องการให้มันเป็นเนื้อเดียวกันใช้เขย่านะคะ ผสมนมหรือผสมน้ำก็ได้นมก็จะอารมณ์ครีมมี่อร่อย ผสมน้ำอร่อยไหมคะ
อืม
ผสมน้ำก็อร่อยเหมือนกัน
อืม หมดแล้วจ้า เอ๊ะ
ดีขนาดไหนลองอ่านดูนะคะ
อืม
บางครั้ง ก็อยากจะกินเยอะๆ 2 ซองต่อวันมากสุดแล้วพอค่ะ TSW โปรตีน
เย้
5หมู่เย่